สองสาม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกลูกพ่อมากินอะไรครับ
มากินมากินมะม่วงค่ะ
อ๋อ โอ้ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
น้ำจิ้มเผ็ดหรือเปล่าลูก
ไม่เผ็ด
ตอนนี้ลูกเบลเรียนเรียนอยู่อนุอนุบาลไหนไม่รู้ ฮะ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งเหรอ
อืม
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อย แล้วว่าอร่อยเลย
อืม
อร่อยไม่ใช่เมื่อกี้ไม่เลยเหรอ
ทำไมแมลงวันเยอะจังเลยวะ เนาะ
แล้วมันถามตัวแมลงนี้เนี่ย
ตอนนี้ลูกเบลมีแฟนยังครับ
ฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้ลูกเบลมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ทำไมมี